Make it clap.
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมมากดติดตามช่องแทงเกมเมอร์นะครับ เขาก็ทำคลิปเกี่ยวแจกโค้ด Free Fire สอนรับกิจกรรม สอนเทคนิคตั้ง ice wall สอนตั้งชื่อแบบ ไอ ยู เค บาร์ วัน เอฟ เอฟ นะครับผม ก็อย่าลืมมากดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับแทงเกมเมอร์ เยสกดติดตามเลยครับ ใครกดติดตามแล้ว จรวดจะออกจากบ้านนะครับผม ติดตามดิ ติดตามครับ โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมา ดูรหัสนี้นะครับ ที่ผมขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นรหัสนี้เลย ที่ผมขายไปในราคา สองร้อยหกสิบ นะครับผมก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะ ก็จะมีตัวอาร์ล็อกนะครับ เอกุบาดากชูนะครับผม ดาดาชิเชียไอเคียนะครับผม ดาซิเชียไอควายเฮียนะครับผมก็ เขาก็พูดคำหยาบเกินนี่ตัวละครเนี่ยโคตรคุ้มอ่ะสองร้อยหกสิบที่ผมขายนะ แบบโคตรคุ้มอ่ะขายในราคาเป็นพันได้เลยอ่ะ อ่ะยอกยอกอ่ะดูดูดูเดี๋ยวผมให้ดูนะ ในการแต่งตัวมีอะไรบ้าง นี่การแต่งตัวมีประมาณนี้นะเฮ้ยถือว่าเท่อยู่ถือว่าเท่อยู่นะ ผมบอกเลยถือว่าเท่อะ เออมันเท่อะถ้าแต่งถ้าคุณแต่งตัวเท่ก็เท่อะเออ นี่ก็แต่งตัวไป นี่เท่เปล่าเท่เปล่า อ๋อไม่เท่ไม่เท่อุ๊ยไม่หูฟังหลุด อุ๊ย sorry ครับผม มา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 ดูกันใหม่มาดูใหม่ ก็จะมีประมาณนี้มีบัตรเปลี่ยนชื่อสองใบนะเปลี่ยนชื่อว่าอะไรก็ได้เนี่ยเปลี่ยนชื่อว่า B E A M C H X ทู ก็ได้ B E A M C H X ทู แต่ผมจะไม่เผลอกดนะเพราะรหัสนี้ผมออกแล้วนะผมก็ขอเขามาบอกนะ ผมบอกเขาแล้วนะว่าผมจะขอมาทำคลิปบอกว่ารหัสนี้ออกแล้วนะคะผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้ทุกทีเลยนะถ้ารหัสผมออกนะ เออรหัสรหัสนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงใน YouTube นะครับแต่ผมลงใน Facebook ผมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทีหลังเดี๋ยวผมจะลงในไอ้นี่แล้วนะผมจะลงในเพจแล้วนะผมก็ดูคอลเลกชันนะก็มีประมาณนี้ เออผมก็จะไปไวหน่อยนะครับผมก็มันผมไม่ได้มาขายไงไม่ต้องจำเป็นต้องดูแบบรวดเร็วก็ได้ เออนี่ก็มีประมาณนี้ นี่นี่ของแรของแรนี่ดู ดูดิ นี่มีนี่ด้วย ปืนอะไรไม่รู้อะไรวะที่เขาเรียกกันอะ นี่นี่มีปืนพกนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสกาไททันก็มีนะ บอกเลยสกาไททันก็มีอะ แบบโคตรโหดอะผมบอกเลยโคตรโหดอะโหดจนแบบอยากฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยเอ้ยหยอกหยอก นี่ก็มีประมาณนี้ก็ใครที่อยากซื้อรหัสคุ้มๆกับผมก็ทักเฟซมาเลยนะ ก็ ดู มีท่าเต้นมีอะไรมีครบหมดอ่ะเออมีครบหมด ผมบอกเลยมีครบหมด มีครบทุกคนที่อยากได้นะ ก็เดี๋ยวก็เอาไปทำอะไรไปปั้นต่อก็ได้นะครับผมก็รหัสนี้ก็ถือว่าคุ้มมากอยู่นะครับในราคาสองร้อยหกสิบมีสกาไททันนะครับสกาไททันก็ตีประมาณประมาณ ประมาณสองร้อยไปเออสองร้อย ประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยอ่ะแต่มันต้องใช้เพชรสุ่มพิมพ์เขียวอีกไงสกาไททันแอนดูมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะมันอาจจะไม่ได้ดีอาร์ติไม่ได้ดีเท่าอาร์ติไททันนะครับผม ก็ตัวนี้มันจะเป็นน้องเล็กสุดเลยนะก็จะเป็นแบบกากสุดเลยอะสกาไททันตัวนี้นะก็ถือมันก็ยังดีอะดีกว่าไม่มีอะมันก็ยังดีกว่าทุกอันอะ นี่มันก็เป็นอัตราการยิงนะผม อัตราการยิง อันนี้ก็แบบว่าเร็วเร็วเลยนะเร็วเลยนะเออไม่ได้เร็วเลยนะเร็วเลยอะเออมันก็ถือว่าเร็วอะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมเอามาขายนะครับมีตัวอาร์ล็อกด้วยครับอ่ะสองสองร้อยหกสิบคุณซื้อตัวอาร์ล็อกได้ปะซื้อได้แล้วสองร้อยหกสิบคุณซื้อตัวราฟาเอลได้ไหมซื้อได้เอ้ยซื้อไม่ได้เพราะคุณซื้ออาร์ล็อกไปแล้วเพราะอาร์ล็อกมันประมาณสองร้อยใช่ปะล่ะแล้วลอล่าล่ะ ลอล่าล่ะครับ แล้วตัวเนี่ย อันโตนิโออ่ะ ใช่ นี่มันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะมันก็ตัวละครก็เป็นพันแล้วนะครับผมประมาณประมาณห้าร้อยเออ แต่มันก็มาตีเป็นอะไรวะมันมาตีเป็นรหัสนะครับมันก็เติมไปแล้วมันก็แบบว่าถ้าเราเติมเองมันก็จะแพงกว่านะเราเรารับมือสองมาไงเราไม่ได้แบบว่าเราเติมเองแล้วมาขายไง เออเราเติมถ้าเราเติมเองแล้วมาขายสมมุติเราเติมพันหนึ่งแล้ว วันถัดไปเราขายเราขายพันหนึ่งเราก็ขายไม่ได้นะเพราะรหัสมันไม่โหดไงเออพันหนึ่งมันไม่ได้เท่าไหร่หรอก นี่แต่ชุดก็ถือว่าดีอยู่นะ นี่ นี่ชุดก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลย นี่แต่งตัวก็ได้นะครับผม อันนี้ผมยืมรหัสลูกค้ามาทำนะครับมาทำคลิปนะ นี่ครับไม่โกงไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนแรกผมจะให้ให้ทักเฟซมานะครับตอนนี้ให้ทักเพจมาแล้วกันนะครับใครที่ไม่ได้รู้นะครับว่าเพจผมเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม นี่ก็เอามาสุ่มได้เอ้ยขอไม่เป็นไรหรอกสุ่มแค่หนึ่งใบ นี่ก็ได้ ก็เอามาเล่นกันได้สบายเลยชุดเท่ มีท่าปาดคอ มีอะไร โอ้โห ท่าเต้นอ่ะ ผมบอกเลยท่าเต้นน่าจะเป็นแบบว่า ประมาณท่าเต้นทั้งหมดนี้ผมตีราคาหนึ่งร้อยเออ แต่ถ้าไม่ ถ้า ถ้า ถ้าใช้เพชรซื้อหมดนะก็ ก็ประมาณสามสี่ร้อยเออ สามสี่ร้อย แล้วทุกคนจะคิดว่าทุกคนจะซื้อได้ปะล่ะ แล้วคุณมาซื้อ ซื้อนี่ใช่ปะล่ะ สองร้อยหกสิบคุ้มไหม คุ้ม เออ ผมพูดมากเลยแหละ โทษครับผม นี่ก็ใครที่อยากซื้อรหัสกับผม อยากขายรหัสให้ผม อยากฝากขายรหัสนะครับ ก็ทักแฟนเพจผมมาเลยนะครับ แฟนเพจชื่อว่า เดี๋ยวกูขึ้นให้แล้วกัน กูไม่พูด <laughs> นี่แคน แคนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าคน คนในนี่น่าจะเป็นคนเข้านะครับผม เอ้ย มีบัตร มีบัตรสร้างห้องเปล่า มีบัตรสร้างห้องอยู่หนึ่งใบนะครับผม เออ ผมก็ไม่รู้หรอก ผมรับมาแล้วก็ขายไปนะ อ้าว เออ เขามาแล้ว อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับ บ๊ายบาย เขามาแล้วเขาล็อกอินแทนกูแล้ว เขาน่าจะรอนานแล้วมั้ง <laughs> ไปแล้ว